Hello everyone, welcome to English class. Today we are to learn about introduce. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ Let me introduce myself. ขอแนะนำตัวเองนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะครับ My name's Jolie. ฉันชื่อ Jolie My name's ย่อมาจาก my name is นะคะ ใครถนัดแบบไหนสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ จะเป็น my name's Jolie หรือ my name is Jolie ก็ได้ My nickname is Joe. ชื่อเล่นของฉันก็คือ โจ หรือใครจะพูดอีกแบบก็ได้ค่ะ You can call me Joe. คุณสามารถเรียกฉันว่า โจ ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะก็เป็นการบอกชื่อเล่นเลือกใช้ได้เหมือนกันทั้งสองอย่างค่ะ I am nine years old. ฉันอายุ เก้า ปี ใครจะใช้ I am หรือว่า am เฉยๆก็ได้ค่ะ I am nine years old. I'm nine years old ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครอายุ แปด ขวบก็เปลี่ยนเลข เก้า เป็นเลข แปด เป็น I'm eight years old นะคะ I am studying at อนุบาลด่านช้าง School. ฉันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง I am studying in grade three. ฉันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม My favorite food is pizza. อาหารที่ฉันชอบคือพิซซ่า นักเรียนสามารถเปลี่ยนพิซซ่าเป็นอาหารอย่างอื่นได้นะคะ Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ให้นักเรียนอ่านคลิปพูดแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ ในแบบฉบับสั้นๆของตัวเอง และส่งมาทางห้องช้างออนไลน์ป สามนะคะ วันนี้ครูซิงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า See you next time. Goodbye.